ดันพื้น หกสิบ วินาที มีวัตถุประสงค์ วัดความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อส่วนบน วิธีปฏิบัติสำหรับผู้ชาย อยู่ในท่าเตรียม เท้าทั้งสองข้างดันกำแพง ลำตัวตรง เวลาลงข้อศอก สี่สิบห้า องศา ลำตัวตรง ขึ้นลงทุกครั้งพยายามเกร็งลำตัวให้ตรง ทำให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดภายในเวลา หกสิบ วินาที สามารถพักได้เหมือนเดิมนะคะ ท่าของผู้หญิง ให้อยู่ในท่าเตรียม ขาทั้งสองข้างไขว้กัน จุดศูนย์กลางอยู่ที่หัวเข่า แขนตึง ลำตัวตรง เต็มมุม เก้าสิบ องศา ขึ้นลงทุกครั้งให้เกร็งลำตัว ลำตัวเป็นเส้นตรง ก้นไม่โด่ง ทำจำนวนครั้งให้มากที่สุด ภายในเวลา หกสิบ วินาที ถ้าเหนื่อยสามารถพักก่อน แล้วทำจนครบเวลาก็ได้นะคะ